ที่ตลาดเช้าในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดลำปางอากาศเย็นสบายลอยมากระทบผิวหน้าพร้อมกับเสียงจอแจของพ่อค้าแม่ค้าเสียงเรียกขายของผสมกับเสียงหัวเราะของผู้คนที่เดินสวนกันไปมาแต่มุมหนึ่งของตลาดกลับเต็มไปด้วยความเงียบงันของหญิงชราร่างเล็กคนหนึ่ง ป้าสมจิตวัยเจ็ดสิบสองปีเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่นแสดงถึงอายุที่ผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนานบนหลังของเธอมีตะกร้าไม้ไผ่ใบโตที่เต็มไปด้วยผักสดและของใช้จิปาถะที่เธอเพิ่งซื้อมา ร่างกายที่เคยแข็งแรงกลับทรุดโทรมลงตามอายุมือของป้าสมจิตที่สั่นเล็กน้อยขณะพยายามยกตะกร้าขึ้นบนหลังความหนักของตะกร้าดูเหมือนจะเกินกำลังแต่ไม่มีใครหยุดเพื่อช่วยเธอเลย คนที่เดินผ่านไปผ่านมาล้วนมองเห็นแต่ไม่มีใครหยุดไม่มีใครยื่นมือออกไปพวกเขาอาจยุ่งเกินไปหรืออาจมองว่าเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยที่หญิงชราควรจัดการเองแต่ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังสายตาที่อ่อนล้าและรอยยิ้มที่พยายามฝืนของป้าสมจิตนั้นมีเรื่องราวบางอย่างที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ท่ามกลางฝูงชนที่ไม่สนใจจู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นป้าครับให้ผมช่วยนะ เสียงนั้นมาจากเด็กหนุ่มวัยยี่สิบต้นๆชื่อว่าต้นเขายืนอยู่ข้างๆป้าสมจิตดวงตาเต็มไปด้วยความจริงใจ ไม่เป็นไรหรอกลุงป้าไหวป้าสมจิตตอบแต่เสียงของเธอกลับแผ่วเบาราวกับพยายามปกปิดความอ่อนแอที่ซ่อนอยู่ แต่ต้นไม่ยอมแพ้เขายื่นมือออกไปพร้อมรอยยิ้มผมอยากช่วยครับ การพบกันในเช้าวันนั้นจะเปลี่ยนชีวิตของทั้งสองคนไปตลอดกาล หลังจากที่ต้นช่วยป้าสมจิตยกตะกร้าขึ้นบ่าทั้งสองเดินเคียงข้างกันไปตามถนนลูกรังเล็กๆที่เชื่อมระหว่างตลาดกับบ้านพักของป้าสมจิตแม้ดวงอาทิตย์จะยังไม่แรงจัดแต่แสงสว่างที่ตกกระทบพื้นถนนก็ทำให้เหงื่อไหลซึมออกมาจากขมับของต้นเล็กน้อย ป้าอยู่บ้านหลังไหนเหรอครับต้นถามด้วยน้ำเสียงสุภาพใบหน้ายิ้มแย้มเป็นกันเอง ข้างหน้าจะตรงบ้านไม้เก่าๆนั่นและป้าสมจิตชี้ไปยังบ้านไม้หลังเล็กที่อยู่ท้ายซอยสีของไม้ซีดจางและหลังคาสังกะสีก็ผุพังไปตามกาลเวลา ระหว่างทางต้นเหลือบมองป้าสมจิตอย่างเงียบๆสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่แค่หญิงชราธรรมดาแต่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะแบกรับอะไรบางอย่างไว้บนบ่ามาเป็นเวลานานดวงตาของเธอดูเหนื่อยล้าแต่ลึกๆในแววตานั้นกลับซ่อนความเข้มแข็งที่ไม่ธรรมดา ป้าอยู่คนเดียวเหรอครับต้นถามต่อ จ้าตั้งแต่ลุงเสียไปเมื่อสองปีก่อนป้าก็อยู่คนเดียว คำตอบนั้นทำให้ต้นชะงักเล็กน้อยเขาพยักหน้าเบาๆไม่รู้จะพูดอะไรต่อดีนอกจากเดินเงียบๆไปพร้อมกับเธอ เมื่อถึงบ้านป้าสมจิตเชิญให้ต้นนั่งพักตรงแคร่ไม้หน้าบ้านขณะที่เธอค่อยๆจัดข้าวของในตะกร้าต้นมองไปรอบๆบ้านสิ่งที่เขาเห็นคือความเรียบง่ายปลอกหมอนที่ดูซีดจางตู้ไม้เก่าที่เต็มไปด้วยของที่ดูเหมือนจะมีความทรงจำซ่อนอยู่ทุกชิ้น ป้าขายอะไรเหรอครับ ป้าทำขนมเทียนขายน่าจะขายอยู่ที่ตลาดเช้า แต่ช่วงนี้ขายไม่ค่อยดีเลยของก็เหลือเยอะป้าสมจิตพูดพร้อมรอยยิ้มจางๆแต่ในแววตานั้นกลับสะท้อนความกังวลออกมาอย่างปิดไม่มิด ต้นพยักหน้ารับฟังเงียบๆแต่ในใจกลับรู้สึกบางอย่างมันไม่ใช่แค่ความสงสารแต่มันคือความรู้สึกที่อยากช่วยเหลืออะไรบางอย่างที่มากกว่าการยกตะกร้าหนักๆขึ้นบ่า เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่เขารู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบแค่ตรงนี้ หลังจากวันนั้นต้นกลับมาที่บ้านป้าสมจิตอีกครั้งเขาไม่ได้ตั้งใจมาเพียงแค่เยี่ยมเยียนแต่บางอย่างในใจบอกให้เขากลับมาเขาอยากรู้จักเธอให้มากกว่านี้ เมื่อมาถึงต้นเห็นป้าสมจิตนั่งอยู่หน้าบ้านกำลังห่อขนมเทียนด้วยมือที่เต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลาต้นเดินเข้าไปใกล้แล้วทักขึ้นด้วยน้ำเสียงอบอุ่น ป้าทำขนมอยู่เหรอครับ ป้าสมจิตเงยหน้าขึ้นมองก่อนจะยิ้มบางๆเจ๊กำลังห่ออยู่ปกติป้าทำทุกวันขายได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วแต่โชคชะตา ต้นนั่งลงข้างๆมองมือเหี่ยวที่ค่อยๆหยิบใบตองขึ้นมาห่อแป้งสีขาวขุ่นอย่างชำนาญแม้จะทำอย่างเชื่องช้าแต่ทุกขั้นตอนเต็มไปด้วยความตั้งใจต้นเผลอคิดในใจว่าป้าสมจิตคงทำขนมนี้มาตลอดชีวิต ป้าทำขนมเทียนมานานแค่ไหนแล้วครับต้นถามอย่างสนใจ ป้าสมจิตเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจแผ่วเบาตั้งแต่ยังสาวๆโน่นแน่ป้าเคยขายอยู่ที่ตลาดมาตั้งแต่รุ่นแม่ป้ากับลุงเคยช่วยกันทำ ขายดีมากเมื่อก่อนแต่พอลุงจากไป มันก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย เสียงของป้าแฝงไปด้วยความเศร้าต้นสัมผัสได้ถึงความเงียบเหงาที่แทรกซึมอยู่ในหัวใจของเธอการต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวหลังจากที่มีคู่ชีวิตร่วมทางมาตลอดไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสักนิด ป้าคงคิดถึงลุงมากเลยใช่ไหมครับ ป้าสมจิตเงยหน้าขึ้นดวงตาเริ่มมีน้ำตาคลอใช่จ้ะคิดถึงทุกวันเวลาทำขนมทีไรป้าก็นึกถึงลุงตลอดลุงเป็นคนมือหนักเวลาห่อขนมนี่ขนาดจับเบาๆยังออกแรงเหมือนจะขย้ำขนมให้แบนไปเลย ต้นหัวเราะเบาๆเมื่อได้ยินแบบนั้นฟังดูเป็นคนน่ารักนะครับ ป้าสมจิตพยักหน้าแต่ใบหน้ากลับเต็มไปด้วยความคิดถึงเธอหันกลับไปมองขนมเทียนที่ห่อเสร็จเรียบร้อยก่อนจะถอนหายใจ แต่ตอนนี้ป้าทำอยู่คนเดียว มันก็เลยรู้สึกไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะ ต้นมองป้าสมจิตด้วยความเข้าใจความเงียบเหงาเป็นสิ่งที่หนักหนาโดยเฉพาะกับคนที่เคยมีใครสักคนอยู่เคียงข้างมาตลอด เขาไม่เคยอยู่ในจุดเดียวกับป้าแต่เขารับรู้ได้ว่าเธออ้างว้างแค่ไหน เขาอยากช่วยเธอไม่ใช่แค่เรื่องยกของแต่ช่วยให้เธอไม่รู้สึกว่าเธออยู่เพียงลำพังบนโลกนี้ ป้าผมช่วยห่อขนมได้ไหมครับ ป้าสมจิตเงยหน้ามองเขาอย่างแปลกใจเองจะทำเป็นเหรอ ต้นหัวเราะไม่รู้เหมือนกันครับแต่ป้าสอนผมได้ไหม รอยยิ้มแรกในรอบหลายวันปรากฏบนใบหน้าป้าสมจิตได้สิลองดู และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน เช้าวันต่อมาต้นกลับมาที่บ้านป้าสมจิตอีกครั้งคราวนี้เขาไม่ได้มาแค่เยี่ยมเยียนแต่ตั้งใจจะช่วยทำขนมเทียนจริงๆป้าสมจิตเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมใบตองถูกเช็ดจนสะอาดแป้งข้าวเหนียวหอมกรุ่นถูกนวดอย่างนุ่มนวลไส้ขนมที่ทำจากถั่วทองบดละเอียดผัดกับกะทิส่งกลิ่นหอมไปทั่วบริเวณต้นมองดูทุกอย่างด้วยความตื่นเต้นปนสงสัย มามาเองนั่งนี่เดี๋ยวป้าสอนป้าสมจิตพูดพลางตบแคร่ไม้ให้ต้นนั่งลงข้างๆต้นหยิบใบตองขึ้นมาตามที่ป้าสอนพยายามพับเป็นทรงกรวยเหมือนที่ป้าทำแต่แค่พับครั้งแรกใบตองก็บิดเบี้ยวจนไส้ขนมไหลทะลักออกมาต้นหัวเราะขำตัวเองขณะที่ป้าสมจิตหัวเราะตาม ใจเย็นใจเย็นเองอย่ารีบมันต้องค่อยๆทำต้นพยักหน้าตั้งใจฟังคำแนะนำมือของเขายังคงสั่นเล็กน้อยแต่ก็พยายามอย่างเต็มที่ครั้งแล้วครั้งเล่าแม้จะล้มเหลวแต่เขาก็ไม่ถอดใจป้าสมจิตคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆเวลาผ่านไปไม่นานความเงียบเหงาที่เคยปกคลุมอยู่ในบ้านกลับถูกแทนที่ด้วยเสียงหัวเราะและการพูดคุยอย่างเป็นกันเอง ต้นถามป้าสมจิตเกี่ยวกับชีวิตในอดีตป้าก็เล่าเรื่องราวมากมายตั้งแต่สมัยยังสาวช่วงเวลาที่เจอกับลุงความลำบากในช่วงที่ต้องเลี้ยงดูลูกๆจนกระทั่งพวกเขาแยกย้ายไปมีครอบครัวของตัวเอง แล้วลูกๆของป้าล่ะครับต้นถามด้วยความสงสัย ป้าสมจิตยิ้มเศร้าๆเขามีครอบครัวกันหมดอยู่ในกรุงเทพไม่ค่อยได้กลับมาเยี่ยมป้าหรอก งานเขาเยอะป้าเข้าใจ ต้นพยักหน้ารู้สึกหน่วงๆในใจแม้ป้าสมจิตจะพูดเหมือนไม่รู้สึกอะไรแต่ลึกๆแล้วเขาสัมผัสได้ถึงความคิดถึงที่ซ่อนอยู่ในแววตาของเธอ หลังจากห่อขนมเสร็จทั้งสองคนช่วยกันนึ่งขนมต้นนั่งมองหม้อนึ่งที่มีควันลอยขึ้นเป็นสายมันไม่ใช่แค่การทำขนมแต่เป็นการสร้างสายสัมพันธ์ที่เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆต้นไม่ได้รู้สึกว่าเขากำลังช่วยเหลือหญิงชราแต่เขากำลังทำสิ่งที่เขาอยากทำจากใจจริง ขอบใจเองนะต้นที่มาช่วยป้าป้าสมจิตพูดพลางยิ้มให้เขาไม่ใช่แค่ช่วยทำขนมนะแต่ช่วยให้ป้ารู้สึกว่าป้าไม่ได้อยู่คนเดียว ต้นยิ้มกว้างผมก็ไม่ได้ช่วยป้าหรอกครับ ป้าเองก็ทำให้ผมรู้สึกเหมือนกัน ว่าผมไม่ได้แค่ผ่านมาแล้วผ่านไปณจุดนั้นทั้งสองคนไม่ใช่แค่คนแปลกหน้าที่บังเอิญเจอกันที่ตลาดแต่เป็นเหมือนครอบครัวที่เติมเต็มช่องว่างในหัวใจของกันและกัน วันเวลาผ่านไปต้นมักจะแวะเวียนมาที่บ้านป้าสมจิตเสมอช่วยห่อขนมบ้างช่วยยกของบ้างหรือแค่มานั่งคุยให้ป้าคลายเหงาในสายตาของคนภายนอกป้าสมจิตดูเหมือนจะเป็นหญิงชราที่มีความสุขสดใสและยิ้มแย้มเสมอแต่ต้นกลับรู้ว่าเบื้องหลังรอยยิ้มนั้นมีความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ วันหนึ่งขณะที่ทั้งสองนั่งคุยกันใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านต้นถามป้าสมจิตด้วยความสงสัยป้าเคยคิดจะหยุดทำขนมไหมครับ ป้าสมจิตนิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะถอนหายใจเคยสิจ๊ะป้าคิดจะหยุดหลายครั้งแล้ว ต้นเลิกคิ้วแปลกใจทำไมล่ะครับ ป้าสมจิตก้มหน้ามองมือตัวเองที่เต็มไปด้วยริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นที่เกิดจากการตรากตรำทำงานมาตลอดชีวิตมันไม่ใช่เพราะป้าไม่ไหว แต่เพราะบางทีป้ารู้สึกเหมือนไม่มีใครอยากได้ขนมของป้าอีกแล้ว ต้นขมวดคิ้วทันทีที่ได้ยินทำไมป้าถึงคิดแบบนั้นล่ะครับ ตอนลุงยังอยู่ขนมของป้าขายดีมากใครๆก็ซื้ออาจเพราะป้ามีลุงคอยช่วยเรียกลูกค้าแต่พอลุงไม่อยู่แล้วคนก็ค่อยๆหายไปของก็เหลือทุกวันป้าต้องกินเองบ้างแจกเพื่อนบ้านบ้าง มันก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่ป้าทำไม่มีค่าเหมือนเมื่อก่อน น้ำเสียงของป้าแผ่วเบาลงเรื่อยๆราวกับจะหลุดลอยไปกับสายลมต้นรู้สึกจุกในอกไม่คิดว่าหญิงชราที่ดูเข้มแข็งและมักยิ้มให้กับทุกคนจะรู้สึกโดดเดี่ยวและไร้ค่าเช่นนี้ ป้า ผมคิดว่าขนมของป้ามีค่าเสมอนะครับต้นพูดขึ้นมาจากใจจริงมันไม่ใช่แค่ขนม แต่มันคือความรักความทรงจำและความตั้งใจของป้าที่ส่งต่อให้กับคนที่ได้กิน ป้าสมจิตเงยหน้าขึ้นมองต้นดวงตาเริ่มมีน้ำตาคลอแต่ถ้าไม่มีใครอยากได้ละ ต้นส่ายหน้าผมไม่เชื่อหรอกครับยังมีคนอีกมากที่ยังไม่เคยได้ลิ้มรสขนมของป้า ผมว่าเขาแค่ยังไม่รู้ว่ามันพิเศษแค่ไหน คำพูดของต้นทำให้ป้าสมจิตยิ้มออกมาเล็กน้อยแม้จะยังมีความเศร้าอยู่ในแววตาแต่ความอบอุ่นบางอย่างก็เริ่มแทรกซึมเข้ามาในหัวใจของเธอ ผมมีความคิดบางอย่างนะครับป้า ผมอยากช่วยให้คนอื่นได้รู้ว่าขนมของป้ามันพิเศษขนาดไหน ป้าสมจิตขมวดคิ้วเองจะทำยังไงล่ะ ต้นยิ้มเจือนๆผมยังไม่รู้เหมือนกันครับแต่ผมอยากลอง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด หลังจากที่ต้นกลับบ้านในวันนั้นความคิดเรื่องขนมเทียนของป้าสมจิตยังคงวงเวียนอยู่ในหัวของเขาเขานั่งคิดทบทวนถึงคำพูดของป้าที่บอกว่าขนมของเธอไม่มีค่าเหมือนเดิมอีกต่อไปต้นรู้ดีว่ามันไม่ใช่เพราะขนมไม่อร่อยแต่เพราะโลกเปลี่ยนไปและบางครั้งผู้คนก็หลงลืมคุณค่าเล็กๆที่เคยมีอยู่ในชีวิตประจำวัน เช้าวันรุ่งขึ้นต้นกลับไปหาป้าสมจิตอีกครั้งคราวนี้เขามาพร้อมกับความตั้งใจบางอย่าง ป้า ผมมีไอเดีย ป้าสมจิตที่กำลังนั่งเช็ดใบตองเงยหน้าขึ้นมามองเขาไอเดียอะไรล่ะต้น ผมอยากช่วยป้าขายขนมเทียนแต่คราวนี้เราจะไม่ขายแค่ที่ตลาด ผมอยากลองขายออนไลน์ดู ป้าสมจิตขมวดคิ้วทันทีขายอะไรนะ ขายออนไลน์ครับป้าทุกวันนี้คนซื้อของผ่านโทรศัพท์มือถือกันหมด ผมว่าถ้าคนได้ลองรู้จักขนมของป้า เขาจะต้องชอบแน่ๆ ป้าสมจิตหัวเราะเบาๆป้าไม่รู้หรอกนะว่าเองพูดอะไร แต่ถ้าเองอยากลองป้าก็ไม่ว่า ต้นยิ้มกว้างรู้สึกตื่นเต้นกับความคิดของตัวเองเขาถ่ายรูปขนมเทียนของป้าอย่างตั้งใจเน้นให้เห็นความประณีตในแต่ละห่อแสงแดดที่ตกกระทบใบตองทำให้ขนมดูน่ากินยิ่งขึ้น เขาเขียนคำบรรยายลงไปในโพสต์อย่างซื่อสัตย์ไม่ใช่แค่ขายขนมแต่เล่าเรื่องราวของป้าสมจิตหญิงชราที่ทำขนมด้วยใจมาตลอดชีวิตโพสต์นั้นไม่ใช่แค่โฆษณาแต่เป็นเรื่องราวที่สะท้อนความรักและความผูกพันระหว่างคนสองรุ่น เมื่อโพสต์ถูกเผยแพร่ต้นไม่คาดคิดว่าจะมีคนให้ความสนใจมากขนาดนี้คอมเมนต์มากมายหลั่งไหลเข้ามาบางคนบอกว่าคิดถึงขนมเทียนที่ยายเคยทำบางคนบอกว่าอยากสนับสนุนคุณยายที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของขนมไทย ป้าสมจิตไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเห็นต้นเปิดคอมเมนต์ให้ดูทำไมคนถึงสนใจขนมของป้าเยอะขนาดนี้ล่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่ขนมครับป้า มันคือความทรงจำของหลายๆคน ยอดสั่งซื้อเริ่มหลั่งไหลเข้ามาต้นช่วยป้าสมจิตแพ็คขนมส่งของและถ่ายรูปให้คนเห็นว่าขนมของป้าถูกทำด้วยความรักจริงๆแต่ความสำเร็จนี้ไม่ได้มาโดยง่ายเพราะปัญหาบางอย่างกำลังรออยู่ ในช่วงแรกขนมเทียนของป้าสมจิตขายดีเกินคาดทุกวันต้นจะมาที่บ้านป้าแต่เช้าช่วยห่อขนมแพ็คของและเตรียมส่งให้ลูกค้าตามออเดอร์ที่หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายเสียงหัวเราะและบทสนทนาระหว่างต้นกับป้าสมจิตทำให้บ้านหลังเล็กๆที่เคยเงียบเหงากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แต่เมื่อทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้ดีปัญหาก็เริ่มเกิดขึ้น วันหนึ่งในขณะที่ต้นกับป้าสมจิตกำลังห่อขนมอยู่เสียงโทรศัพท์ของต้นดังขึ้นเมื่อรับสายสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันที ขอโทษนะครับพี่ขนมเสียเหรอครับต้นถามด้วยน้ำเสียงตกใจ ลูกค้าที่อยู่ปลายสายบอกว่าขนมเทียนที่สั่งไปมีกลิ่นแปลกๆและบางส่วนเริ่มบูดต้นวางสายลงก่อนจะรีบกลับมาดูขนมที่แพ็คไว้ในกล่องเขาแกะออกมาดูทีละห่อและพบว่ามีหลายห่อที่เริ่มมีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวจริงๆป้าขนมมันบูดครับต้นพูดด้วยน้ำเสียงเครียด ป้าสมจิตขมวดคิ้วอย่างตกใจเป็นไปได้ยังไง ป้าทำเหมือนทุกครั้ง ต้นนั่งลงถอนหายใจหนักๆอากาศมันร้อนครับป้าส่งไปไกลขนมเลยเสียเร็ว ความเงียบเข้าปกคลุมชั่วขณะป้าสมจิตนั่งลงข้างๆมองขนมในกล่องด้วยความรู้สึกผิด ป้าทำให้เองเดือดร้อนหรือเปล่าต้น ต้นส่ายหน้าไม่ใช่ความผิดป้าครับ ผมต่างหากที่ไม่ทันคิดเรื่องนี้ ต้นรู้สึกกดดันแต่ลึกๆเขาไม่อยากให้ความพยายามของป้าสมจิตต้องจบลงเพราะปัญหานี้เขาตัดสินใจโทรกลับหาลูกค้าเพื่อขอโทษและอธิบายสถานการณ์พร้อมกับเสนอที่จะส่งขนมใหม่ไปให้ฟรี หลังจากวางสายต้นหันมามองป้าสมจิตที่ยังคงนั่งเงียบอยู่เขายิ้มให้เธออย่างให้กำลังใจ ป้าเราจะหาทางแก้ไขได้ครับผมจะไม่ปล่อยให้มันจบแค่นี้ ในความล้มเหลวครั้งนี้มีบางสิ่งที่ทำให้ต้นและป้าสมจิตเข้าใจว่าความหวังที่ยิ่งใหญ่ไม่เคยเกิดขึ้นโดยไม่มีอุปสรรคและทุกปัญหาก็คือบทเรียนที่สอนให้พวกเขาเข้มแข็งขึ้น หลังจากเหตุการณ์ขนมเทียนเสียเพราะอากาศร้อนต้นกับป้าสมจิตไม่ปล่อยให้ความล้มเหลวครั้งนี้หยุดยั้งพวกเขาต้นใช้เวลาทั้งคืนค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับการเก็บรักษาขนมไทยในสภาพอากาศร้อนเขาอ่านบทความดูวิดีโอและถามคำแนะนำจากกลุ่มออนไลน์ที่ขายของกิน เช้าวันต่อมาต้นรีบกลับมาที่บ้านป้าสมจิตด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ป้าผมคิดออกแล้ว ป้าสมจิตที่กำลังนึ่งขนมหันมามองด้วยความแปลกใจคิดอะไรล่ะต้น เราจะลองใช้แพ็กเกจจิ้งแบบสุญญากาศดูครับช่วยยืดอายุขนมได้ ป้าสมจิตนิ่งคิดแล้วมันจะยุ่งยากหรือเปล่า ช่วงแรกอาจจะยุ่งยากนิดหน่อยครับ แต่ถ้าทำได้เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องขนมเสียอีก ต้นพาป้าสมจิตไปที่ร้านอุปกรณ์บรรจุภัณฑ์ในตัวเมืองพวกเขาซื้อเครื่องซีลสุญญากาศขนาดเล็กกลับมา และทดลองใช้กับขนมเทียนชุดใหม่ เมื่อขนมเทียนถูกซีลไว้ในถุงใสมองเห็นใบตองที่ห่อไว้อย่างสวยงามต้นกับป้าสมจิตยิ้มให้กันอย่างพอใจพวกเขาทดสอบทิ้งไว้หลายวันและพบว่าขนมอยู่ได้นานขึ้นกว่าที่เคย ต้นป้าว่าเราทำได้แล้วล่ะป้าสมจิตพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นมันอยู่ได้นานกว่าเดิมจริงๆ ต้นยิ้มกว้างครับป้า ทีนี้เราก็ไม่ต้องกลัวแล้ว หลังจากแก้ไขปัญหาได้สำเร็จต้นกลับไปโพสต์อีกครั้งคราวนี้เขาไม่เพียงแต่เล่าถึงขนมเทียนที่พิเศษแต่ยังเล่าถึงความพยายามและความมุ่งมั่นที่พวกเขามีในการก้าวข้ามอุปสรรคลูกค้าหลายคนชื่นชมในความตั้งใจและบอกว่าพวกเขาอยากอุดหนุนเพราะความจริงใจมากกว่าตัวสินค้า ยอดสั่งซื้อเริ่มกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้งและคราวนี้พวกเขาพร้อมกว่าเดิมต้นช่วยป้าสมจิตจัดการคำสั่งซื้ออย่างเป็นระบบทำให้การส่งของเป็นไปอย่างราบรื่น แต่ความสำเร็จไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นมันเพิ่งจะเริ่มต้น เมื่อขนมเทียนของป้าสมจิตเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นไม่ใช่แค่ยอดสั่งซื้อที่เพิ่มขึ้นแต่ยังมีบางอย่างที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นเกิดขึ้นผู้คนที่สั่งขนมไม่ใช่เพียงเพราะอยากลองลิ้มรสขนมไทยแต่เพราะพวกเขาถูกดึงดูดด้วยเรื่องราวของความอบอุ่นและความตั้งใจของหญิงชราที่ไม่เคยยอมแพ้ มีข้อความมากมายส่งเข้ามาในกล่องข้อความของต้นหลายคนเล่าว่า ขนมเทียนของป้าสมจิตทำให้พวกเขาหวนนึกถึงอดีตบางคนบอกว่า มันทำให้นึกถึงรสมือของคุณยายที่จากไปแล้วบางคนส่งข้อความมาขอบคุณที่ทำให้พวกเขาได้รู้ว่า ความสุขเล็กๆ จากอาหารไทยยังคงมีอยู่ วันหนึ่งมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อ แพรส่งข้อความมาหาต้น เธอเล่าว่าเธอเคยอยู่บ้านใกล้กับป้าสมจิตตอนยังเด็กป้าสมจิตเคยให้ขนมเทียนเธอกินทุกเช้าก่อนไปโรงเรียน แต่เมื่อครอบครัวย้ายบ้านเธอ ไม่เคยกลับมาที่หมู่บ้านนี้อีกเลย พอเห็นโพสต์ของคุณฉันจำได้ทันทีว่านี่คือขนมของป้าสมจิต ขนมที่ฉันเคยกินตอนเด็กๆมันทำให้ฉันร้องไห้ เพราะฉันคิดถึงบ้านคิดถึงความทรงจำในวัยเด็กขอบคุณนะคะ ที่ทำให้ฉันได้กลับมารู้สึกถึงสิ่งที่ลืมไปนานแล้ว ต้นอ่านข้อความนี้ให้ป้าสมจิตฟังหญิงชรานั่งฟังเงียบๆน้ำตาคลอเบ้าเธอไม่คิดว่าขนมของเธอจะมีผลกระทบต่อจิตใจของผู้คนได้มากขนาดนี้ ป้าไม่เคยคิดเลยว่าขนมเล็กๆของป้าจะมีความหมายกับใครมากขนาดนี้ ต้นยิ้มผมว่ามันไม่ใช่แค่ขนมหรอกครับป้า มันคือความรักที่ป้าใส่ลงไปด้วย การตอบรับจากผู้คนที่อบอุ่นเช่นนี้ ไม่เพียงแต่ทำให้ป้าสมจิตยิ้มได้ แต่มันยังกลายเป็นพลังให้เธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอยังมีคุณค่า และสิ่งที่เธอทำยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายคน แต่ในขณะที่ทุกอย่างดูเหมือนจะดำเนินไปด้วยดีความท้าทายครั้งใหม่ก็กำลังรอพวกเขาอยู่ ช่วงฤดูฝนมาถึงพร้อมกับปัญหาที่ต้น และป้าสมจิตไม่ทันคาดคิดฝนตกติดต่อกันหลายวันจนหมู่บ้านเล็กๆ เริ่มมีน้ำขังถนนดินที่ใช้เป็นทางเข้าออกกลายเป็นโคลนเลนหนาทำให้การขนส่งขนมกลายเป็นเรื่องยากขึ้น เช้าวันหนึ่งต้นมาที่บ้านป้าสมจิตเหมือนเช่นเคยแต่คราวนี้ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความกังวล ป้ารถขนส่งบอกว่าวันนี้เข้ามาไม่ได้ครับ ถนนมันเล็กเกินไป ป้าสมจิตที่กำลังนึ่งขนมเทียนอยู่ถอนหายใจแล้ว เราจะทำยังไงดีล่ะต้น ขนมก็ทำไว้แล้วของก็ต้องส่ง ต้นนั่งลงที่เก้าอี้ไม้หน้าบ้านมองออกไปที่ถนนซึ่งเต็มไปด้วยน้ำขัง และโคลนผมคงต้องไปส่งเองครับป้า ป้าสมจิตเบิกตากว้าง เองจะไปยังไง ดูถนนสิ แต่ต้นไม่ยอมแพ้เขาหยิบรองเท้าบูทยางคู่เก่าๆขึ้นมาใส่แล้ว ยกกล่องขนมเทียนขึ้นมาพาดหลังรถมอเตอร์ไซค์ที่คลุกเคล้าไปด้วยโคลน ผมจะลองดูครับป้า เราสัญญากับลูกค้าไว้แล้ว ป้าสมจิตมองตามหลังต้นด้วยความเป็นห่วงแต่ลึกๆในใจเธอรู้ว่าความมุ่งมั่นของต้นมาจากใจที่อยากช่วยเธออย่างแท้จริง ถนนที่เคยเป็นทางเรียบๆตอนนี้เต็มไปด้วยน้ำและโคลนรถมอเตอร์ไซค์ของต้นติดหล่มหลายครั้ง เขาต้องลงจากรถลุยโคลนทั้งตัว เพื่อดันรถให้ไปต่อบางช่วงถนนลื่นจนเขาล้มขนมในกล่องเกือบจะหล่นแต่ต้นก็กัดฟันลุกขึ้นมาปัดโคลนออกแล้วไปต่อ กว่าที่ต้นจะไปถึงจุดนัดรับขนมก็ใช้เวลานานกว่าปกติแต่สุดท้ายเขาก็ทำได้ วันนั้นขนมเทียนของป้าสมจิตถึงมือลูกค้าช้ากว่าที่คาดไว้ แต่ไม่มีใครตำหนิตรงกันข้ามลูกค้ากลับส่งข้อความมาขอบคุณที่ยังคงรักษาคำสัญญาไว้แม้จะเจอกับอุปสรรค เมื่อต้นกลับมาที่บ้านเขาเปรอะเปื้อนไปทั้งตัวแต่ใบหน้ายังคงมีรอยยิ้ม ป้า เราส่งขนมถึงมือลูกค้าแล้วครับ ป้าสมจิตน้ำตาคลอขอบคุณต้นด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้ง ต้นเองไม่ใช่แค่ช่วยป้าถือของอีกแล้วนะเองช่วยชีวิตป้าไว้เลย และในคืนนั้นพวกเขารู้ว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากการที่ทุกอย่างเป็นไปตามแผนแต่มาจากการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคที่อยู่ตรงหน้า หลังจากที่เรื่องราวของต้นและป้าสมจิตเริ่มแพร่กระจายไปในโลกออนไลน์มากขึ้นมีหลายคนแชร์โพสต์เกี่ยวกับความมุ่งมั่นและความพยายามของพวกเขาผู้คนไม่เพียงแค่สนใจขนมเทียนที่ทำจากใจแต่ยังชื่นชมในความสัมพันธ์ระหว่างคนสองรุ่นที่ร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรค วันหนึ่งสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นติดต่อมาหาต้น บอกว่าพวกเขาอยากมาถ่ายทำเรื่องราวของป้าสมจิตและขนมเทียนของเธอเพื่อออกอากาศในรายการที่นำเสนอเรื่องราวว่าชีวิตของคนไทยที่สู้ชีวิต เมื่อทีมงานมาถึงพวกเขาเก็บภาพของป้าสมจิตในทุกช่วงเวลาตั้งแต่ตอนที่เธอตื่นแต่เช้ามาห่อขนมนึ่งขนมในครัวเล็กๆและบทสนทนาระหว่างเธอกับต้นที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ป้าไม่คิดเลยนะว่าจะมีคนสนใจชีวิตของป้าแบบนี้ ต้นหัวเราะเบาๆป้าไม่รู้ตัวหรอกครับว่าป้าเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นแค่ไหน ในรายการป้าสมจิตพูดถึงชีวิตของเธอด้วยความซื่อสัตย์เธอเล่าว่าการทำขนมเทียนไม่ใช่แค่เรื่องของการหาเงินแต่เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงเธอกับความทรงจำในอดีตและเป็นสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกมีคุณค่า หลังจากรายการออกอากาศเสียงตอบรับจากผู้ชมมากมายหลั่งไหลเข้ามาหลายคนส่งข้อความมาให้กำลังใจบางคนบอกว่าพวกเขาอยากกลับไปหาแม่หรือยายเพื่อบอกรักบางคนบอกว่าเรื่องราวของป้าสมจิตทำให้พวกเขารู้สึกว่าความสุขไม่จำเป็นต้องมาจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ยอดสั่งซื้อขนมเทียนเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวต้นต้องหาคนมาช่วยป้าสมจิตทำขนมเพราะจำนวนออเดอร์มากเกินกว่าที่เธอจะทำคนเดียวไหว แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปมากที่สุดไม่ใช่ยอดขายที่เพิ่มขึ้น มันคือความสุขที่สะท้อนอยู่ในสายตาของป้าสมจิตหญิงชราที่เคยคิดว่าชีวิตของเธอไม่มีค่าอีกต่อไปได้ค้นพบว่าทุกสิ่งที่เธอทำยังคงสร้างความหมายให้กับใครหลายๆ คน หลังจากเรื่องราวของป้าสมจิตและต้นถูกเผยแพร่ในสื่อต่างๆชื่อของพวกเขากลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นมีองค์กรและกลุ่มชุมชนติดต่อมาหาป้าสมจิตเพื่อขอเชิญเธอไปแบ่งปันประสบการณ์ในการต่อสู้ชีวิตหลายคนอยากฟังเรื่องราวของหญิงชราที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ต้นช่วยป้าสมจิตเตรียมตัวสำหรับการพูดครั้งแรกในงานชุมชนเล็กๆแห่งหนึ่งแม้ป้าจะตื่นเต้นและประหม่าแต่เธอก็ตัดสินใจไปเพราะอยากแบ่งปันเรื่องราวของเธอ บนเวทีป้าสมจิตยืนด้วยท่าทางเรียบง่ายเธอมองไปรอบๆก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องราวของตัวเองตั้งแต่วันที่เธอสูญเสียคนรักวันที่เธอรู้สึกว่าชีวิตไม่มีความหมายจนถึงวันที่มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งยื่นมือเข้ามาช่วยถือของและนั่นคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชีวิตของเธอกลับมามีความหวังอีกครั้ง ป้าไม่ใช่คนเก่งป้าแค่เป็นคนธรรมดาที่ไม่ยอมแพ้ เสียงปรบมือดังสนั่นหลังจากป้าสมจิตพูดจบหลายคนลุกขึ้นยืนปรบมือให้เธอด้วยความชื่นชมน้ำตาของความซาบซึ้งปรากฏในสายตาของผู้ฟังบางคนเดินเข้ามาสวมกอดป้าสมจิตบอกว่าชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปเพราะเรื่องราวของเธอ หลังจากงานจบลงต้นเดินเข้ามาหาป้าสมจิตพร้อมรอยยิ้ม ป้า ป้ารู้ไหมว่าป้าไม่ใช่แค่ขายขนมเทียนแล้วนะ ป้ากำลังให้กำลังใจคนอื่นอยู่ ป้าสมจิตยิ้มทั้งน้ำตา ป้าไม่คิดเลยนะว่าความทุกข์ของป้าในวันนั้นจะกลายเป็นกำลังใจให้ใครอีกหลายคน การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นไม่ได้หยุดอยู่แค่ในหมู่บ้านเล็กๆ หรือแค่ในกลุ่มลูกค้าที่สั่งขนมเทียน แต่เรื่องราวของพวกเขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วประเทศ และต้นเด็กหนุ่มที่ครั้งหนึ่งแค่ช่วยหญิงชราถือของก็ค้นพบว่าบางครั้งการกระทำเล็กๆ ที่ดูเหมือนไม่มีความหมายอาจเปลี่ยนชีวิตใครบางคนได้ตลอดไป หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นชีวิตของป้าสมจิต และต้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปบ้านหลังเล็กๆ ที่เคยเงียบเหงากลายเป็นสถานที่ที่มีผู้คนแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนทั้งคนที่อยากมาซื้อขนมเทียน และคนที่อยากมาขอบคุณป้าสมจิตที่เป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาไม่ยอมแพ้ ต้นยังคงมาช่วยป้าสมจิตทำขนมทุกวัน แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือรอยยิ้มที่สดใสขึ้นของป้าสมจิตเธอ ไม่ได้ทำขนมเพียง เพราะต้องการหารายได้อีกต่อไปแต่เธอทำด้วยความรัก และความสุขที่ได้แบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับคนอื่น วันหนึ่งต้นนั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านกับป้าสมจิตพวกเขานั่งมองพระอาทิตย์ตกดินด้วยกัน ป้า ถ้าวันนั้นผมไม่เดินมาช่วยป้า ถือของผมคงไม่รู้เลยว่าชีวิตผมจะเปลี่ยนไปขนาดนี้ ป้าสมจิตหัวเราะเบาๆแล้วป้าก็ไม่คิดเหมือนกันว่าชีวิตของป้าจะกลับมามีความหมายอีกครั้ง เพราะเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่แค่ยื่นมือมาช่วยป้า พวกเขาหันมายิ้มให้กันเป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นรอยยิ้มที่บอกว่าชีวิตของพวกเขาไม่ได้ถูกกำหนดด้วยอดีตหรือความทุกข์ที่ผ่านมา แต่ถูกกำหนดด้วยการไม่ยอมแพ้และการแบ่งปันความรักให้กับคนอื่น เรื่องราวของต้นและป้าสมจิตไม่ได้จบลงเพียงแค่การขายขนมเทียน แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวังความรัก และแรงบันดาลใจที่ไม่มีวันจางหาย เมื่อเวลาผ่านไปขนมเทียนของป้าสมจิตกลายเป็นมากกว่าขนมไทยธรรมดามันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักความมุ่งมั่น และการไม่ยอมแพ้ผู้คนที่เคยได้ยินเรื่องราวของป้าสมจิต และต้นยังคงแวะเวียนมาที่บ้านเล็กๆหลังนั้นบางคนเดินทางมาไกลเพียง เพื่อได้ชิมขนมที่เปี่ยมด้วยความหมาย และได้พูดคุยกับหญิงชราผู้เป็นแรงบันดาลใจ ต้นตัดสินใจเปิดเพจออนไลน์เพื่อบันทึกเรื่องราวของป้าสมจิต และการทำขนมเทียนไม่ใช่แค่เพื่อขายแต่เพื่อบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของเธอเขาถ่ายทอดเรื่องราวของการต่อสู้ความสูญเสียและการก้าวข้ามผ่านอุปสรรค ผมอยากให้คนได้รู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีมากแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเรารู้จักแบ่งปัน และเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีมากแค่ไหน ต้นเขียนไว้ในโพสต์หนึ่ง เรื่องราวของป้าสมจิตและต้นถูกนำไปพูดถึงในหลายเวที มีโรงเรียนเชิญพวกเขาไปพูดให้เด็กๆฟัง มีมหาวิทยาลัยเชิญต้นไปแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับความเมตตาเล็กๆที่สร้างการเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่ ป้าสมจิตเริ่มมีลูกศิษย์ที่อยากเรียนรู้การทำขนมเทียนเด็กๆในหมู่บ้านมาช่วยเธอทุกวันหยุดสุดสัปดาห์พวกเขาไม่เพียงแค่เรียนรู้การทำขนมแต่ยังได้เรียนรู้บทเรียนชีวิตที่สำคัญ วันหนึ่งขณะที่ป้าสมจิตกำลังสอนเด็กๆในครัวเล็กๆ ต้นก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายภาพทุกครั้งที่เขามองผ่านเลนส์กล้องเขาไม่เพียงแค่เห็นภาพหญิงชราที่กำลังห่อขนมแต่เขาเห็นความรักที่สะท้อนออกมาจากแววตาของเธอ ป้า ผมดีใจนะที่วันนั้นผมช่วยป้าถือของ ป้าสมจิตหันมายิ้มให้เขาแล้วป้าก็ดีใจที่วันนั้นป้ายังมีแรงหอบของจนเองผ่านมาเห็น เรื่องราวของพวกเขายังคงถูกบอกเล่าจากรุ่นสู่รุ่น ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของขนมเทียน แต่เป็นเรื่องของหัวใจที่ไม่เคยหมดหวัง เมื่อเวลาผ่านไปเรื่องราวของป้าสมจิต และต้นกลายเป็นตำนานเล็กๆ ในหมู่บ้าน ที่ไม่มีวันลืมชีวิต ที่เคยเรียบง่ายของหญิงชราผู้หนึ่งถูกเปลี่ยนแปลงไปด้วยการกระทำเล็กๆ จากเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เพียงแค่ยื่นมือเข้ามาช่วยถือของในวันที่ไม่มีใครสนใจ ขนมเทียนของป้าสมจิตยังคงถูกทำด้วยความรัก และความใส่ใจเหมือนวันแรกที่เธอเริ่มต้นต้นยังคงอยู่เคียงข้างเธอในทุกๆวันไม่ใช่แค่ในฐานะผู้ช่วยแต่เป็นเหมือนหลานชายที่ผูกพันด้วยหัวใจ และสิ่งที่สำคัญกว่าขนมเทียน หรือความสำเร็จใดๆ คือบทเรียนชีวิตที่พวกเขาได้มอบให้กับคนทั้งหลาย บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เพื่อเปลี่ยนชีวิตใครสักคนแค่ความเมตตาเล็กๆ ในวันที่ใครบางคนต้องการมันมากที่สุด อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ ดังนั้นหากวันใดคุณเห็นใครบางคนต้องการความช่วยเหลือไม่ว่ามันจะเล็กน้อยแค่ไหน จงยื่นมือออกไปเพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่าสิ่งเล็กๆนั้น จะสร้างปาฏิหาริย์ให้กับชีวิตของใครบางคนได้หรือไม่ และถ้าเรื่องราวนี้ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นหัวใจอย่าลืมแบ่งปัน มันให้คนรอบข้างของคุณ เพราะบางทีเรื่องราวเล็กๆนี้ อาจเป็นแรงบันดาลใจที่พวกเขากำลังมองหาอยู่ก็ได้ แบ่งปันความเมตตา การเปลี่ยนแปลงเริ่มจากสิ่งเล็กๆ